ไม่อยากหน้าเหี่ยวแค่ทำสิ่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะไซมีนวัตกรรมตัวใหม่ที่เข้ามา หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วกับนวัตกรรมนี้ และหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ หรือบางคนได้ยินไปแล้วก็ถึงขนาดว่าตกใจแล้วก็ไม่กล้าใช้ก็มีนวัตกรรมนั้นเราเรียกว่าเซรั่มซินเอทหรือว่าที่มาจากพิษงูนั่นเองนะคะ ได้ยินคำว่าพิษงูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าใช้แล้วมันจะเป็นยังไงใช้แล้วผิวหน้าจะโอเคหรือเปล่านะคะ อย่าเพิ่งตกใจค่ะ เขาไม่ได้เอาพิษงูจริงๆมาใช้เนาะแต่เขาเอาเป็นเปปไทด์ที่มีโครงสร้างเลียนแบบการทำงานของพิษงูขึ้นมานะคะ โดย nature แล้วเวลาที่เราโดนงูฉกเข้าไปที่ร่างกายของเรานะคะ เราก็จะต้องเอาเส้นเอ็นหรือว่าเชือกอะไรเงี้ยมารัดเพื่อไม่ให้พิษงูมันวิ่งเข้าไปสู่หัวใจถูกต้องไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่พิษงูเนี่ยวิ่งเข้าไปสู่หัวใจแล้วมันจะเกิดอาการหัวใจวายตาย เรียกว่าระบบการทำงานของเขามันจะคลายกล้ามเนื้อทุกอย่างออกหมดเลยค่ะ นักวิทยาศาสตร์เล็งเห็นสิ่งนี้ค่ะว่าเฮ้ยพอมันคลายกล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ริ้วรอยลดลงได้ไหมเลยเอาไปวิเคราะห์ค่ะ ปรากฏว่านะคะในพิษงูมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อวากินวันค่ะ มันเป็นเปปไทด์ช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยได้ นักวิทยาศาสตร์เลยผลิตเปปไทด์ที่ออกแบบโครงสร้างคล้ายๆวากินวันขึ้นมานั่นเองค่ะ มาช่วยในเรื่องของริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยร่องลึกร่องหน้าผากร่องแก้มหรือว่าหางตรงหางตานะคะ ช่วยได้ค่ะ หลักการทำงานของเขานะคะ เวลาที่เราทาเซรั่มพิษงูหรือว่าซินเอ็ดมันจะเข้าไปคลายกล้ามเนื้อก่อน พอคลายกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อเวลาที่เราเกิดริ้วรอยเนาะกล้ามเนื้อมันจะหดเกร็งตัวใช่ไหมคะพอมันคลายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินก็ทำให้ผิวเราอะฟูขึ้นเด้งขึ้นริ้วรอยลดลงด้วยนะคะสำหรับบ้านครีมค่ะจะมีนวัตกรรมตัวนี้อยู่นะคะ เรียกว่าเซรั่มพิษงูค่ะ ลูกค้าใช้แล้วชอบเยอะมากนะคะ และที่สำคัญเซรั่มพิษงูของทรายเนาะไม่ได้ทำจากพิษงูจริงๆนะแต่เป็นเปปไทด์ที่ออกแบบโครงสร้างคล้ายๆพิษงูนะคะ สามารถทารอบดวงตาได้ริมฝีปากทาได้เลยค่ะอ่อนโยนปลอดภัยนะคะผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถพิมพ์ที่ใต้คลิปนี้ว่าหน้าเด้งค่ะ เดี๋ยวทรายจะให้ทีมงานติดต่อกลับไปโดยด่วนเลยค่ะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีม และสามารถติดตามเคล็ดลับแบบนี้ผ่านทางช่องทาง YouTube ได้กดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะคะ